ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร ไม่ไกลเลย แต่ผมมองอย่างเงี้ย อ่า ข้อเสียของของมันก็คือมันอยู่ มันอยู่ติดวัดนะครับ อาจจะเย็นเยือกและวังเวงในตอนกลางคืนนะครับ ไอ้ยา <laughs> อยู่ตรงข้ามกำแพงวัดเลยนะฮะเป็นที่นาครับ รถ Google มันมาแวะอะไรตรงนี้ไม่รู้นะมันแวะเข้ามาข้างวัด เออเวมันอยู่ตรงเนี้ย มันมองเห็นที่นาแปลงนี้ยังแห้งๆนะฮะ มีแต่ดินนะครับพอแต่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันเป็นน้ำนะครับ อ่าผมให้ความเห็นเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย ขายให้คน ที่อื่นไม่มีใครอยากจะได้หรอกนะครับ เพราะซื้อที่มันก็จะแถมผีด้วยนะครับ
จะนอนแล้วนะ
บ๊ายบาย
บาย
<laughs> ส่งจูบไปพี่พ่อม
บาย
อันนี้ซื้อที่ก็จะแถมผีด้วย <laughs> นี่ครับ ไม่เหมาะสำหรับการทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
กระสีใส่ประตู
เพราะความวังเวงวันนี้แต่ต้นยางนะฮะต้นตะเคียน <laughs> นายจะธาตุนะฮะ โอ้ย เสียดายนะครับ ซื้อก็น่าซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าขายนี่ไม่น่าขายนะครับ <laughs> ซื้อได้ครับแต่ขายยากนะครับ แบบนี้เนี่ยเห็นแล้วเสียดายนะ แต่น้ำแบบนี้น่าไป ไปสอนหวกเนาะ สอนหวกสอนสอนแมงดาเนาะ นะครับ นาตีนบ้านนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้านแต่อยู่ต้นทาง เสียดายครับเสียดายมาติดวัดนี่แหละมันก็เลยจะ ขายยากหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะเนี่ย น่าซื้อไว้ตั้งวัดแข่งกับวัดนี้นะครับ อาจารย์ที่ดินใกล้โรงสีของของหมู่บ้านควรซื้อไหมครับพอดีขับรถผ่านเห็นเขาขายครับ ไม่น่าซื้อครับ บอกเลยว่าไม่น่าซื้อ นะยกเว้นว่าเราชอบไปสีข้าวบ่อยๆนะครับ ใกล้โรงสีข้าวเนี่ยมัน โอ้ไม่ต้องอธิบายแล้วแหละนะครับว่ามันมันเป็นยังไงนะทั้งเสียงทั้งฝุ่น นะน่ารำคาญนะครับไม่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ใครซื้อบ้านอยู่ใกล้กับหอกระจายข่าวของหมู่บ้านนะ ยิ่งแล้วเลยนะครับ เออ ระยะหลังมาก็ หลวงพ่อแกไม่ค่อยเปิดเสียงตามสายตอนตีห้านะเมื่อก่อนแกเปิดทุกทุกวันเลยนะ <laughs> ตีห้าปุ๊บอิติปิโสภควา ชุมนุมเทวดามาเลยนะครับแต่เช้าเลยนะครับ ถ้าใกล้โรงสีก็ไม่น่าซื้อ อันนี้ก็ โอ้ หนักใจอยู่เหมือนกันครับ ถ้านักลงทุนซื้อเพื่อ ซื้อเพื่อเก็งกำไรนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้าเออคุณไม่คิดอะไรอะซื้อมาซื้อไว้ทำนา หรือซื้อไว้ปลูกต้นยางนา มาทำสวนเห็ดก็โอเคนะครับ หรือคิดว่าไม่กลัวผีก็มาอยู่กับผีก็ได้นะครับ